ขนมเส้นแซ่บ แต่สิไปเบิ่งก่อน อาจจะกินของหวานก็ได้ อ๋อ ยายกินง่ายเนาะ กินข้าวกับปลาหมึกทอด แล้วก็ปลาร้าบองบ้านเรา อ๋อ แล้วก็ผักสิ มีผักบ่
มีผัก
ผักเกษตรสิ
มาจากมาเสีย
อ๋อ ดอกแค ดอกแค อ๋อ เก็บมาลวกสิ
มาอาจารย์
อ๋อ มีประโยชน์ด้วยเนี่ย
มันอยู่สวนแม่จำอยู่นะ
นี่มันร้อนหลายเนาะ
จ้ะ
เอาดอกแครส อันนี้มีประโยชน์ ดอกแค น้ำพริก แล้วก็ ไอ้ข้าวเหนียวก็ซื้อสิ ข้าวเหนียวก็ซื้อเซเว่นดิ
แม่จันซื้อนี่แม่
อ๋อ
มื้อหนึ่งแม่จันบ้าน
มันบ่ทันนะ
มันบ่เคยกิน มื้อหนึ่งแม่จันจะมื้อซื้อ 10 บาทก็จะมาเบิด
อ๋อ 10 บาทก็กินมาเบิด
แม่น มันกินบ่เบิด
กินผู้เดียว
แม่น มันกินของจาน มันกินแต่พวกก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
มันก็ขนมกับมาม่า
คือว่าเฮ็ดฝีมือยายให้หลานกินแซ่บๆ นะ ข้าวผัดหรือว่าอิหยัง
บ่ อาจารย์ ข้าวผัดก็เฮ็ดอยู่
ติ
แม่อาจารย์เฮ็ดของคันบ่จำเป็นบ่ซื้ออาจารย์มีเจ้าก็บอกเอาเด้
อ๋อ เจ้าก็เฮ็ดเองติแจ่ว
เฮ็ดเองอาจารย์ มันนั่นตัวนี้ เพราะว่าแบ่งให้เขาเจ้า
อ๋อ เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลาย
เฮ็ดงานอยู่นี่อาจารย์เต็มปุ๊บพุ่นเนาะ
อ๋อ
เขาเจ้าว่าเฮ็ดแซ่บของแซ่บ เขาเจ้าได้ขอแม่อาจารย์เอา เขาเจ้าหัวมาใส่เทิงเตือกแม่
ติ
เขาเจ้าว่า อันเพียวก็เฮ็ดแซ่บของแซ่บ แต่กี้เฮ็ดกับข้าวขายเนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อ แต่ก่อนเฮ็ดกับข้าวขายก็เลยรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดแซ่บมันเถาะ
แม่น แต่กี้ขายของเนี่ยอาจารย์ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนมันใหญ่ ติ บ้านก็มาสอบอยู่โรงพยาบาล
ขายอาหารนั่นเถอะ
ขายกับข้าวอาจารย์
ขายกับข้าวก็เลยเฮ็ดได้ เฮ็ดเป็นเบิด
แม่น เฮ็ดเป็นเบิดอาจารย์
เฮ็ดเป็นเบิด
กับข้าวอาจารย์สิบ่ใครซื้อเด้ น้อยซื้ออาจารย์ คันอยากสิซื้อ แต่ว่าเฮาซื้อมาเฮ็ดเอาอาจารย์ ซื้อมาเฮ็ดเอาเบิด เพราะว่า
เพราะ
ใครซื้อเป็นผัดกะเพราไปหยังก็บ่ใครซื้ออาจารย์ เฮ็ดมาเฮ็ดเอา
เฮาเฮ็ดเป็นเนาะ มันก็บ่ได้ยากเลยล่ะผัดกะเพรา
กะเพราอาจารย์ เฮาซื้อไก่มา ซื้อไก่บดมา
ว่าแต่มีกะเพรา ว่าแต่มีน้ำปลา น้ำตาลก็พอแล้ว กระเทียมก็เป็นกะเพราแล้วเนาะ
แม่อาจารย์ใส่ซอสใส่หยัง เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดขายอาจารย์ เพราะว่าบ่เคยซื้ออาจารย์ ซื้อหน่อย 40 บาท มันได้สองบ้องหนึ่ง แม่น เฮาผัดเอา อาจารย์เฮาซื้อหมูมา 50 บาทได้หลาย
แม่ เฮาได้จานใหญ่ๆ เนาะ
อาจารย์ ผัดสามเทื่อสี่เทื่อ
ติ
50 บาทอะแม่น
อ๋อ เจ้าแม่นคิดคือข่อยนะ ข่อยก็คิดจั่งซั้นล่ะ คือซื้อไก่มาจัก ข่อยซื้อมา 100 หนึ่งเลย เฮ็ดต้มบักหม้อใหญ่ๆ กินเบิดครอบครัว แล้วก็จ่งมาเฮ็ดลาบสองเทื่อก็บ่เบิด
แม่นๆ
คือหมายถึงเกือบ 100 เนี่ย เฮาเฮ็ดได้สามเทื่อ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็กินไม่โดน
แม่น มันจะมาเฮ็ดเอาบ่แล้วมันซื้อ มันซื้อนี่นะ
อันนี้มาเสริมซื่อๆ นะ
อยากอาจารย์อยาก ซื้อมื้อเช้านี่
20 บาทติ
บ่ นี่อาจารย์ 25 บาท
อ๋อ มันก็แพงเนาะ
อาจารย์เขากินแจ่วนี่วางเอาอาจารย์นี่
ไหนข่อยซิมแจ่วได้ว่ารสชาติไหน เอา ข่อยเขาจะค้ำ ข่อยแย่งเขาเจ้ากินได้ที่เนี่ย
เอาไปหยัง
ข่อยสิซิมว่าเจ้าเฮ็ดจั่งใดว่าแซ่บเด้อ
แจ่วอาจารย์ อาจารย์เต็มปุ๊บเลยนี่ อาจารย์มันกินสุก เกิดบวงสุกได้นั่น
สุกวะ
บวงสุกได้อาจารย์
ติ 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 อ๋อ ข่อยมักกินของสุกอยู่ เนี่ย ดูฝีมือคุณยายนะ ว่าคุณยายบอกว่าอร่อย
เอาอาจารย์นี่ ว้าว โอ้ย แซ่บอาจารย์ หอยเกี้ย แม่ ฝีมือได้อาจารย์นี่ แม่ หาเว้า
แม่
มันแซ่บอาจารย์นี่ เอา
ป๊าด
เอาเฮ็ดสูตรเด้อาจารย์นี่ ตามสูตรเด้
แซ่บกว่าอยู่บ้านไผ่อีก
เอาก็แซ่บตัว หม่องขายประจำนี่อาจารย์นี่ ขายประจำเด้นี่ แม่นได้กินขายของขายหยัง
แซ่บ ตำแจ่ว แซ่บ
ตำบักหุ่งอาจารย์ อาจารย์เอา
พอแล้ว
บ่ อาจารย์นี่เอา
ข่อยกินเหลือจนข่อยได้เอาทางข้าวเหนียวไว้ให้นก
อาจารย์จกเอาอาจารย์
บ่ให้เจ้ามีแฮงเฮ็ดงาน
อิ่มแล้วแม่
ข่อยซิมปลาหมึกจักคำ
อาจารย์เอา เอา อิ่มแล้วอาจารย์นี่
โอ้ย แต่มันมา อันให้เจ้าเดือดร้อนเนอะ
โอ้ย บ่เดือดร้อนหรอกอาจารย์ เอานี่เอา
โอ้ย ใจดีให้อาหารคุณครูกิน
โอ้ย อาจารย์นี่เอา นี่เอา นี่ แม่บ้าน อาจารย์ ผักแคนี่นี่
ทำไมใจดีจัง
ผักแคเป็นยา
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อาจารย์ ผักแคเป็นยาเด้นี่
แม่น แม่น แม่น
แก้โรคมะเร็ง แก้หยังได้บ่ได้อาจารย์นี่ แม่น ถ้าว่าลวกเปื่อยโพดอาจารย์นั่น มันลวกเปื่อยโพด มาสิลวกคราวเดียว อาจารย์เห็นบ่ได้สลาย
มันข่อยมักเปื่อยเสียงเขาบ่
อาจารย์มากินน้อยๆ แน่ๆ แม่อาจารย์ มากินน้อยๆ แน่ๆ แบบกินข้าวกินน้อยๆ แน่ๆ มันเป็นมาอิ่มแม่อาจารย์
อ๋อ เจ้าบ่ได้กินหลายปานใดเนาะ
บ่ อาจารย์ นี่เราก็กิน
อ๋อ นี่ก็อิ่มแล้ว ไว้กินแลง
อาจารย์เบิ่ง เต็มปุกเลยอาจารย์นี่ เต็มปุก
อ๋อ เจ้าดวงมาเต็มปุกเลย
เอาอาจารย์ เอาของพ่อแม่อาจารย์ก็ว่าแซ่บ ผู้ใดก็เอาปุกมาตักเอา ผู้ใดก็ปุกมาตักเอา
เจ้าเฮ็ดแซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อาจารย์แม่นเอานี่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาอาจารย์เอานี่ อาจารย์เอาอีกหน่อย
เออ ของเรารู้จักกัน มากิน ขอข้าวเพิ่นกินเลย
อาจารย์เอาโลด เอาโลด เอา มันสิเป็นหยัง
พอแล้ว พอแล้ว
เอาอาจารย์
พอแล้ว เอาเก็บไว้กินแลง
นี่ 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 อาจารย์